สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้โปรแกรมที่มีชื่อว่า GIMP นะครับ มันเหมือน Photoshop มากเลยนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือมันฟรีนะครับ เป็นโปรแกรมGUN นะครับ ย่อมาจากอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าคุณวาดรูปด้วยโปรแกรมนี้แล้วนำไปขาย จะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย กลัวเรื่องลิขสิทธิ์ใดๆเลยนะครับ ว่าแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ โปรแกรมนี้มันจะคล้าย Photoshop มากนะครับ แต่เครื่องมือบางตัวมันจะแปลกๆนิดนึงนะครับ อาจจะยุ่งยากรุงรังนิดนึงนะครับ ผมก็ขอค่อยๆนำเสนอไปทีละนิดแล้วกันนะครับ เริ่มแรกไปที่เปิดที่แฟ้มนะครับ ขอโทษนะครับ บางคนอาจจะโหลดมาอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตอนนี้ผมโหลดเวอร์ชันไทยมานะครับ ซึ่งยังไงก็ลองดูหน้าตาเครื่องมือไปก่อนเนาะครับ เดี๋ยวถ้าอยากได้เวอร์ชันไทยยังไงเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์โหลดไว้ที่คอมเมนต์ไว้ให้นะครับ เริ่มไปที่ใหม่นะครับปุ๊บจะมีให้เราเลือกขนาดนะครับ ว่าเราจะขนาดไหนนะ มี A ส่ง A4 เลย ผมเอา 640 คูณ 480 แล้วกันนะครับ เป็นขนาดมาตรฐานเนาะ กดโอเค เราจะได้ไฟล์ภาพมาแล้ว ถ้ากรณีเราอยากจะซูมเข้าซูมออกกระดาษนะครับ ให้กด Ctrl แล้วก็หมุน scroll เมาส์นะครับ มันจะซูมเข้าซูมออกอย่างง่ายดายเลยนะครับวืบวืบวืบเอาละครับ ส่วนเครื่องมือก็จะมีตั้งแต่การ select นะครับ ตัดภาพ ดูดสี เคลื่อนย้ายและเปลี่ยนแปลงต่างๆ ฟอนต์ แล้วก็รวมถึงเครื่องมือวาดรูปและตกแต่งภาพต่างๆนะครับ เครื่องมือพื้นฐานเลยนะครับ เราจะมาแนะนำให้รู้จักกับ Pencil นะครับ ซึ่งมันก็คือปากกาเลยครับนี่ครับ วาดไปเลยวาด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 ถ้าเราอยากจะกดแก้ไขก็ Ctrl Z นะครับ เหมือนโปรแกรมทั่วๆไปนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้ปรับนะครับ ความทึบของแสง ก็คือจะให้มันโปร่งใสมากแค่ไหนนะครับ อย่างเช่นผมปรับปานกลางนี้นะครับ ผมวาดปุ๊บมันก็จะโปร่งใส เห็นไหมครับเอาละ Ctrl Z นะอันนี้คือขนาดของมันนะครับ จะขนาดสูงสุดได้แค่ 10 นะครับสำหรับโปรแกรมนี้ ซึ่งก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่ง แต่ก็ผมว่ามันโอเคดีนะครับ มันทำให้เรากะขนาดได้พอดีนะครับ เอาละ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกจางลงนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวก option ลักษณะจะคล้ายกับพวกปากกาหรือดินสอนะครับ เห็นไหมครับ มันจะจางลงเหมือนกับเราขีดปากกานะครับ ตุ่มนี่ครับเราได้ระเบิดมาหนึ่งแล้วนะครับ ตุ่ม เสร็จปุ๊บ Apply Jitter มันจะคล้ายกับปรับความกระจายของมันนะครับ อย่างถ้าผมปรับเยอะๆ มันก็จะกระจาย เห็นไหมครับ มันจะแตกๆ เอาไว้ทำพวกหญ้าก็ได้นะครับ มันจะเป็นแบบเหมือนกระสาดปืนกลครับใช้ได้ครับ เพิ่มขนาดนี้ ผมก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเพิ่มขนาดยังไงเหมือนกันนะ ผมก็ยังงงๆกับ plugin ตัวนี้ เอ้ย ฟังก์ชันตัวนี้อยู่นะครับ ส่วนสีจากแรงเงานี่เป็น gradient ของแสงนะครับ สังเกตไหมว่ามันจะเป็นตามแนวดิ่งครับ เพราะว่าเราปรับให้มันเป็นไปตามแนวดิ่ง เราสามารถปรับได้ว่าแนวราบแนวดิ่ง ลักษณะ gradient เป็นยังไงได้ด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวผมขอเคลียร์หน้างานใหม่นะครับ ส่วนวิธีการ transform โปรแกรมนี้นะครับ อย่างสมมุติว่าผมจะสร้าง layer ใหม่นะครับ ตรงนี้เพิ่ม layer ใหม่นะครับ กดปุ๊บ มันจะถามว่าเอา layer ขนาดเท่าไหร่ เราก็กดมาอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ layer เปล่าๆใสๆมาอันหนึ่งนะครับ ผมก็จะวาดอะไรดี ปิกาจูแล้วกันครับ อุ้ยขอโทษนะครับ ยังเป็น gradient อยู่ เราก็ไปปรับปิดมันก่อนนะครับ ผมจะวาดปิกาจู ผมก็วาดรูปไม่ค่อยเก่งนะครับ นี่คือปิกาจูครับ เอาละ ถ้าเราจะเทสีแล้วก็กดที่สีนะครับ แล้วก็เลือกสีที่เราจะเทตรงนี้นะครับ ปิกาจูสีเหลืองใช่ไหมครับ ผมก็เลือกสีเหลือง แล้วก็เทลงไปปึ๊บปึ๊บ ตาสีอะไรดี ตาสีน้ำเงินเข้ม ปึ๊บปึ๊บ นี่ ได้แล้วครับ ปิกาจูหนึ่งตัว สมมุติเราอยากจะเคลื่อนย้ายมานะครับ ให้เราไปที่เครื่องมือตัวนี้ครับ move นี่ครับ เราก็จะเคลื่อนที่ที่ตัวมันได้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วการ move นี่สมมุติว่าผมคัดลอก layer นี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ จะ duplicate หรือว่าการคัดลอกนะครับ เราก็จะได้มา2 layer โปรแกรมนี้มีข้อดีที่ผมว่าก็ถือว่าดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าถ้าเราคลิกเลือกตรงเลือก move หรือเลือกแก้ไขตรงไหนนะครับ อย่างเช่นผมตอนแรกผมอยู่ใน layer บนนะครับ ผมกดเรียกตรงนี้ แต่ตรงนี้ผมก็อยู่ใน layer บน แต่ผมไปกดโดนใส่ตัวข้างล่าง มันก็สามารถเลือกตัวข้างล่างได้ด้วยนะครับ ซึ่งข้อดีตรงนี้หลายคนอาจจะไม่ค่อยชอบนะครับ เพราะว่ามันแบบเฮ้ย เราแบบอยากจะเลือกตรงนี้อะแต่มันรุงรัง มีวิธีแก้ปัญหากด Shift แล้วเลือกครับ อย่างสมมติว่าผมอยู่ layer บนใช่ไหมครับ และผมจะเลือกแต่ layer บน แต่ผมดันไปชี้ใส่ไอ้วัตถุตัวข้างล่างนะ ผมกด Shift ยังไงก็เลือกแต่ layer บนครับ ถ้ากด Shift ค้างไว้นะครับ ก็นี่ก็เป็นข้อดีที่ผมว่าเจ๋งมากเลยครับ ส่วน การหมุนนะครับ โปรแกรมนี้จะไม่เหมือน Photoshop ที่แบบกด Ctrl T แล้วจะแบบ หมุนก็ได้ขยายก็ได้นะครับ โปรแกรมนี้เครื่องมือจะแยกกันครับ หมุนก็อยู่ของหมุนนะครับ อย่างกดตรงนี้ครับ ส่วนผมจะหมุน แต่ข้อดีของโปรแกรมนี้คือบางคนอยากจะปรับองศาครับ อย่างเช่นอยากให้หมุนไว้สักเท่าไหร่ดี 45 องศาก็กดได้เลยครับ อันนี้ก็คือข้อดีนะ กด rotate ถ้าเกิดอยากให้มันเปลี่ยนเป็นการหมุนจริงๆนะครับปึ๊บนะครับ หมุนแล้วครับ ตอนนี้ ดิ้นได้แล้ว ปิกาจูหวัดดี ฉันเลือกนาย ส่วนย่อขยายนะครับ ผมตรงนี้เป็นสเกลนะครับ สามารถย่อขยายได้อิสระครับ เห็นไหมครับ มันจะย่อขยายวืบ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 อย่างอิสระเลยนะครับ เอาประมาณนี้ เป็นปิกาจูน้อยแล้วกันครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นปรับความเอียงนะครับ อย่างเช่น ผมขอเลือก layer 2เนาะ ปรับความเอียงนะครับ ผมก็จะเอียงเบี้ยวๆแบบอย่างนี้นะครับ ซึ่งเอาไว้สำหรับพวก เหมือนป้ายเอียงๆนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับตัวนี้เนาะยกเลิกไปก่อน แล้วก็ตรงนี้ก็คือ edit แบบแนวราบนี่นะครับ ก็คือจะสามารถเลือกจุดเอียงได้นะครับ เอาไว้สำหรับทำพวกมุมแบบ เหมือนเรามองจากเบื้องต่ำนะครับ หรือมุม parallax แบบหรือเกมที่แบบเป็นเหมือน 3D นะครับ ก็ถือว่าโอเคดีครับ ผมขอยกเลิกก่อนเนาะ ส่วนเครื่องมือต่างๆ ข้างล่างก็มีพวกเอานิ้วเกียร์นะครับ ตรงนี้เนาะเขาเรียกว่า Smart Tool นะครับ Photoshop ก็มีนะครับ เอาละ ถ้าเกียร์ก็เหมือนกับเราจะเอามือปัดปัดปัดสีนะครับ แล้วก็ลดลดลดลงหน่อยนะ แต่ถ้าคนอยากให้ละเอียดนี่ควรจะปรับต่ำๆครับ แต่มันจะช้าลงนิดนึงนะครับ แต่มันก็จะละเอียด ตามนั้นนะครับ ปึ๊บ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  ปิกาจูหางไหมนะครับ โอเคครับ สำหรับ ถ้าเราจะลบนะครับ อันนี้จะเป็น Eraser Tool นะครับ ให้เรากดคลิกแล้วก็ปรับขนาดเพื่อลบได้นะครับ ยังไงก็ขอลองไปเล่นๆกันดูก่อนนะครับ ถ้ายังไงก็ขอจบการนำเสนอแบบเบสิกเบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ